มาต่อกันจ้ะ มาต่อกัน <laughs> เสียงยังบ่ได้เซาแหบอยู่ คือว่าก็บ่อยากมีลูกเนาะ ก็พันได้อยากท้อง ยังน้อยอยู่ประมาณนี้ ก็เลยไปหาหมอ หมอเพิ่นก็ให้ยามาแหละ <laughs> ให้มาสามแผง ให้มาสามแผง หมอเพิ่นก็บอกว่ากินแบบนี้นะ กินแบบนี้นะ โอ้ย อีหลีเด้ ไก่ข่อยบ่ธรรมดา ว่าตั้งแต่ข่อยจับโทรศัพท์ปุ๊บ นางสิมาเว้าแข่ง <laughs> นางสิมาเว้าแข่ง แข่งเจ้าของช่องว่าซั่นเถาะ อีหลี ตั้งแต่บ่จับสิบ่เว้าเลยเด้ งึดหลาย งอมา งอมา งอมาเรื่องนี้ดีกว่า <laughs> คนละเรื่อง <laughs> บัดทีนี้ก็เลยไปหาหมอแม่นบ่ หมอเพิ่นให้ยามาสามแผง ไปแต่ละครั้งนี่เพิ่นสิให้ยามาสามแผง มาให้ เพิ่นก็บรรยายเนาะ เพิ่นก็บอกว่ากินแบบนี้แบบนี้นะ กินแบบนี้นะ จ้า เห็นบ่ จ้า เห็นบ่ ก็เทิงอยากอายเทิงหยังเนาะ ก็แนวเด็กน้อย กับผู้ใดล่ะสิไปฮู้ <laughs> เพิ่นบอกว่าเนาะ คำเพิ่นว่าเนาะ ตาจำได้ตอนนั้นเด้ เพิ่นบอกว่ากินทุกวัน กินทุกวันนะ ถ้าเกิดว่าแฟนนอนนำหรือว่าผัวนอนนำน่ะให้กิน ถ้าผัวนอนนำนี่ให้กินยา เอ้า ก็เพิ่น <laughs> บอกจั่งซั้นเนาะ บอกว่าผัวนอนนำให้กินยา ผัวนอนนำสองเทื่อก็กินไปทีละสอง นอนนำสามเทื่อก็กินไป <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงอีหลี นอนนำสองเทื่อก็กินไปสอง นอนนำสามเทื่อก็กินไปสาม ผู้ใดล่ะสิไปฮู้เนาะ ว่าเพิ่นบอกว่าผัวนอนนำก็ให้กินยา ก็บ่อยากมีลูก แม่นบ่ ยาหมด <laughs> ยาหมด ยาหมด ไปหาหมออีกหั่นละ ไปหาหมอ คุณหมอคะ มาเอายา คุณหมอเห็น คุณหมอก็ตกใจ คุณหมอก็เลยบอกว่า เอ้า คือหัวก็เอาไปบ่แม่น <laughs> ก็หัวก็เอาไปอยู่ หนูก็กินหมดแล้วเนาะ เอา เธอกินแบบใด ก็คุณหมอบอกว่าถ้าผัวนอนนำก็ให้กิน ผัวนอนนำก็ให้กิน ผัวนอนนำยามใดก็ให้กินยามนั้น บ่ ผัวนอนนำก็กิน ผัวนอนนำก็กิน สองเทื่อก็กินสอง สามเทื่อก็กินสาม ยามันก็ละหมด ไปหาหมอ หมอนี่แบบ <laughs> โอ้ย หมอบอกว่าบ่แม่น โอ้ย ก็บ่บอกเนาะ หมอบอกจั่งซั้นก็กินจั่งซั้นตั๊ว <laughs> ถ้าฟังตอนต่อไป <laughs> ถ้าฟังตอนต่อไป